มะม่วงนี้ที่จะส่งไปเกาหลี
เออ
มะม่วงนี้แหละที่จะส่งไปเกาหลีเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องขึ้นเครื่องไปไกลถึงเกาหลี
เออ
เออเรานั่งรถมาที่วังน้ำเขียว
อืม
แล้วก็มาซื้อที่สวนพี่มาลี
อืม
เราก็จะได้กินมะม่วงที่ X อะไรวะ
Export
Export เกาหลี
Export หรือว่า
อะไรอ่ะ
Import
Import
เกาหลี
Import นำเข้า
เออ
มะม่วงเกาหลีเวลาเราไปเกาหลีใช่ไหมเวลาเรา
and the Japan
เออ Korea and Japan
and the ฮ่องกง
and the Hong Kong
<laughs>
เอ่อ Japan Korea and Hong Kong เราไม่ต้องไปถึงนู่นเรามาที่วังน้ำเขียวค่ะ
อืม เซลฟี่กันหาขึ้นรถขึ้นรถกลับบ้านเราได้แล้ว
หอมนะเธอ ว้าวต้นเนี้ยตรงว่าต้นเนี้ยมันมี
มีอะไร
มีรังผึ้งอยู่ เนี่ยข้างบน
ได้ทั้งผึ้งได้ทั้ง
ข้างบนมีรังผึ้งอยู่ว้าย
คุณไปไหนคะพี่
ไปเดี๋ยวเข้าไร่ก่อนเด้อสู่บ้านเราจะกลับสู่ถิ่นฐานบ้านเกิดเรานะคะเป็นชาวสวนชาวสวนที่ไม่มีเกาหลีเอาติดเออ
น้องเอ็นสอยเลยเนี่ยตรงนู้นฝั่งนู้นสอยเลย
ไปใส่มะม่วงไปใส่
เกาหลีสู้ตายนะคะ เกาหลี
ได้แค่อยู่นี่แหละ
เฮ้ยพัฒนานะเนี่ยจากสองลูกกลายเป็น <laughs> หกลูกได้
หนูก็ได้สี่ลูก
ได้รอบเดียวเท่านั้น
หนูก็ได้สี่
หอมหอม
หนูว่าน้ำตรงนั้นมันสูงมากได้เด็ด
ก็ให้เก็บไปด้วยนะ อยากเด็ด นี่แหละ